สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตหัวใจสีชมพูของน้องพิงกี้นะคะ ดีใจกับน้องนะคะ ช่วงนี้หัวใจเป็นสีชมพูและกำลังมีความรักที่สวยงามนะคะ ชีวิตจะได้สดใสขึ้นนะคะ ผ่านเรื่องร้ายไปแล้ว ขอให้น้องเจอแต่สิ่งสวยงามนะคะ กับความงามของน้องนะคะ นับแต่นี้ขอให้น้องพบเจอแต่สิ่งที่สวยงาม เจอคนที่หวังดี เจอคนที่รักนะคะ ขอให้ชีวิตกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะคะ ทุกชีวิตเจอแต่สิ่งที่เป็นด้านมืดและด้านสว่าง ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งที่สวยงาม เจอแต่แสงสว่างของชีวิตนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ ชีวิตมันมีทั้งมืดและสว่างค่ะ ขอให้สวยสง่า สดใส มีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ